เปิดคำทำนายสงครามโลกครั้งที่3หลวงปู่ชอบเตือนศิษย์เมื่อแขกรวมตัวกันเมื่อนั้นจุดเริ่มต้นแม้แต่แมนฮัตตันก็จมน้ำก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ หลวงปู่ชอบฐานสโมพระอริยเจ้าผู้ทรงอภิญญาญาณคือผู้ที่ทรงความรู้ยิ่งในพระพุทธศาสนามีคุณสมบัติพิเศษ6อย่าง คือท่านแสดงฤทธิ์ได้ 2. ท่านมีหูทิพย์ 3. ท่านรู้จักกำหนดใจผู้อื่น 4. ท่านระลึกชาติได้ 5. ท่านมีตาทิพย์ 6. ท่านรู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป หลวงปู่ชอบฐานสโมท่านอยู่ที่วัดป่าสัมมานุสรณ์บ้านโคกมนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยท่านเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นโปรดปรานมากที่สุดและเป็นพระอริยสงฆ์ ซึ่งหลวงปู่ได้เตือนศิษย์ถึงสงครามโลกครั้งที่3ไว้ดังนี้ จากกรณีที่มีคลิปที่ถูกบันทึกไว้เมื่อ 27 ตุลาคม 66 โดยครูบากล้วยพระวีรศักดิ์ธีรพัฒโท อดีตศิษย์พระอุปถากของหลวงปู่ชอบได้ถ่ายทอดเรื่องราวคำพยากรณ์ที่แม่นราวกับตาเห็นของหลวงปู่ชอบฐานสโมเมื่อครั้งที่ไปเผยแผ่ธรรมที่สหรัฐอเมริกาและก็รับนิมนต์ไปยังที่อยู่ลูกศิษย์ชาวไทยที่นิวยอร์กที่เป็นคอนโดชั้น 16 ที่แมนฮัตตันเนื้อหาระบุว่าหลวงปู่ชอบบอกกับเจ้าของห้องชั้นที่ 16 นี้ว่าถ้ามีเงินจะอยู่นิวยอร์กให้ไปซื้อเรือนอยู่ข้างนอกโยมก็เลยบอกกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่คะที่ดินที่นิวยอร์กมันแพงมากค่ะหลวงปู่ก็ยังยืนยันว่าอย่าซื้อที่นี่เพราะต่อไปน้ำมันจะขึ้นมาท่วมโลกมันจะเอียงต่อไปให้ถ่ายรูปอันนี้ไว้แล้วท่านก็ชี้ไปที่ตึก World Trade ต่อไปมันจะมาล้างครูบากล้วยอธิบายเพิ่มเติมว่ามาล้างภาษาอีสานโบราณแปลว่ามันจะล้มหายตายจากไปผมก็ถ่ายรูปเอาไว้ตามนั้นและพระผู้ใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ให้พระอีกรูปถ่ายวิดีโอไว้พระครูสมานหรือเจ้าคุณมหาสมานวัดธรรมบูชาได้เรียนถามหลวงปู่ชอบว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรเล่าครูหลวงปู่ท่านก็ตอบว่าแขกอยู่ตะวันออกกลางมันจะขี่เครื่องบินมาตามตึกจะขี่มาสองลำชนลำละตึกแล้วก็จะเกิดไฟไหม้ฝรั่งก็เสียชีวิตคนไทยก็เสียชีวิต โยมผู้หญิงเจ้าของคอนโดก็ตอบว่าหลวงปู่ที่นิวยอร์กมีระบบป้องกันอัคคีภัยป้องกันภัยทางอากาศเขาจะไม่ให้เครื่องบินบินผ่านไปง่ายๆเว้นแต่เฮลิคอปเตอร์เท่านั้น หลวงปู่ชอบท่านก็ตอบว่าอ้าวก็คนมันเมามันคันน่ะท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มปรากฏว่าหัวเราะกัน หลังจากนั้นท่านก็พูดต่อว่าตึกนี้เขาจะรื้อ ซึ่งต่อมาภายหลังก็เกิดเหตุการณ์นายวันวันที่เรารู้จักกันทั่วโลกนั่นเอง สรุปว่าเรื่องนี้ครูบากล้วยเล่าให้ฟังว่ามีพยานอยู่หลายรูปด้วยกันค่ะ ซึ่งวันนั้นก็สามารถที่จะยืนยันเรื่องนี้ได้อย่างดีซึ่งก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดครูบากล้วยก็ได้พูดให้หมู่พระด้วยกันฟังอยู่เป็นประจำค่ะหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปแล้วก็ได้เจอโยมผู้หญิงคนเดิมค่ะครูบากล้วยบอกว่าแกกลับมาเมืองไทยแล้วก็เล่าให้ฟังว่าย้ายออกจากตึกตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเนื่องจากตึกที่หลวงปู่บอกให้ย้ายเขาสั่งรื้อจริงๆค่ะเป็นผลกระทบมาจากเหตุการณ์ที่ตึก World Trade ถล่มจึงทำให้ตึกที่อยู่รอบข้างนั้นมีอาการร้าวและก็ทรุดตัวไปด้วยนั่นเองซึ่งในวันนั้นโยมผู้หญิงก็บอกว่านึกว่าหลวงปู่ท่านพูดเล่นเพราะวันนั้นหลวงปู่ท่านก็พูดไปด้วยยิ้มไปด้วย ซึ่งคำทำนายต่อไปของหลวงปู่ชอบยังไม่หมดเพียงเท่านี้หลวงปู่ระบุว่าต่อไปแมนฮัตตันจะจมน้ำเพราะจะเกิดสงครามใหญ่ที่รุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองรวมกันนั่นก็คือครั้งที่สามนั่นเองเพราะครั้งนั้นยังไม่มีปรมาณูท่านใช้คำนี้ไม่ได้ใช้คำว่านิวเคลียร์ครั้งที่สองมีปรมาณูแต่ว่าครั้งที่สามนี้มันมีปรมาณูหลายลูกผู้ใดก็มีปรมาณูฝรั่งก็มีแขกก็มีรัสเซียก็มีจีนก็มี ครูบากล้วยจึงถามหลวงปู่ชอบว่าแล้วเกิดสงครามกันแบบนี้ผมจะเสียชีวิตไหม หลวงปู่ชอบท่านตอบว่าบ่ตายหรอกท่านท่านเองจะได้เห็นส่วนเฮานั้นบ่ทันได้เห็น ท่านเหลียวอดีตเจ้าอาวาสวัดโคกมนก็บ่ทันเห็นเช่นกันสรุปว่าปัจจุบันนี้ท่านพระอาจารย์เหลียวก็มรณภาพไปแล้ว จากนั้นหลวงปู่ชอบท่านก็ระบุว่าจะมีพระรูปใดบ้างจะทันเห็นเหตุการณ์ซึ่งครูบากล้วยก็เอ่ยชื่อไว้ด้วยในคลิปนะคะซึ่งหลังจากคณะสงฆ์ได้ฟังเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตต่างก็ถามว่าแล้วถ้าหากเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นจริงมันจะมีสัญญาณแบบไหนก็ถามหลวงปู่ชอบไป ซึ่งหลวงปู่ชอบก็ตอบไปว่า ถ้าแขกรวมตัวกันมาสู้กับอเมริกาและอังกฤษ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้น มันจะไปอย่างนั้น เพราะวันนี้โลกแยกฝ่าย พวกหนึ่งไปกับอเมริกา อีกพวกหนึ่งไปกับรัสเซียจีน แขกก็จะไปรวมกับรัสเซียจีน มันจะเกิดเหตุเปรียบเสมือนหมาจิ้งจอก ซึ่งหมาจิ้งจอกก็คือกลุ่มพวกอาหรับ หมาจิ้งจอกรุมกัดพญาเสือพญาราชสีห์ พญาราชสีห์นั้นก็จะสู้ไม่ได้ ผู้ใดมีปรมาณูก็งัดเข้าใส่กัน จะรบกัน8 เดือน แล้วจะราบพนาศูนย์ จะเอากันหนักในช่วง8 เดือนนี้ แล้วจะมีผลกระทบยาวไปอีก4 ปี หลังจากที่ปรมาณูลงแล้ว แกนโลกก็จะเอียง น้ำมันก็จะเอียง น้ำมันจะมาทางฝั่งอ่าวไทย ซึ่งท่านก็บอกว่าทองคำดำ ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้แทนน้ำมัน ทองคำดำอยู่ตะวันออกกลาง จะไหลมาอยู่ทะเลบ้านเฮา ไทยเราจะมีทุกอย่าง ถ้ามีที่ก็ให้ซื้อที่ มีนาก็ให้ซื้อนา ต่อไป ไทย ลาว เขมร เวียดนาม พม่า 5 ประเทศนี้จะปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งโลก น้ำก็กินยาก ข้าวก็กินยาก เพราะมันถูกปิดไปหมด ซึ่ง5ประเทศดังกล่าว นิวเคลียร์จะไม่ลง ลมจะเปลี่ยนทิศ พวกฝรั่ง อังกฤษจะกลายเป็นคนจน แม้แต่อิรักเองก็จะจน เพราะมีสงคราม ข้าวเม็ดหนึ่งสำหรับคนอาหรับก็จะมีค่าเท่ากับทองคำเลยทีเดียว น้อมกราบในครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า หลวงปู่ชอบฐานสโม และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ